สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนถูกจริงไม่จกตาอ๋อมสกาวใจเฮงไม่หยุดถูกลอตเตอรี่อีกแล้วน้องจอมทัพน้องกระดิ่งให้โชคเรียกได้ว่าก่อนเลขออกแฟนคลับจะต้องจับตามองที่อ๋อมสกาวใจกันเป็นแถวแถวเพราะเจ้าตัวจะเผยเลขน้องกระดิ่งให้แฟนๆได้เอาไปลุ้นรางวัลกันแทบทุกครั้งล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าคุณแม่ยังสวยอ๋อมสกาวใจถูกลอตเตอรี่อีกแล้วเลขได้มาจากลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องจอมทัพรับทรัพย์ติดต่อกันมาหลายต่อหลายงวดโดยสาวอ๋อมก็ได้ควงลูกชายถ่ายรูปคู่ลอตเตอรี่รางวัลเลขสามตัวงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่าเย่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 เจ้าพ่อจอมทัพมาทุกงวดครับเลขท้ายห้าสิบจากน้องกระดิ่งสิบใบจากแม่ค้าห้าใบจากเอสไอกองสลาก พลัส ห้าใบเลขหน้าสามตัวเก้าเก้าหกได้สองใบส่วนหกเก้านั้นแม่เห็นตามงานศิลปะจอมทัพค่ะขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี น้องกระดิ่งและเจ้าพ่อจอมทัพที่ถูกทุกคนนะคะใครโชคดีบ้างรายงานตัวหน่อยค่ะเลื่อนดูนะหลังจากที่ได้มีการโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับแม่อ๋อมด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ